สวัสดีครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวน้ำตกห้วยหลวงกันนะครับ ดูสิครับ น้ำตกสวยมากเลยครับเพื่อนๆน้ำเย็นมากเลยครับ
Wow.
มีปลาเยอะแยะเยอะแยะเลยครับ อยากมาเที่ยวได้ มาเที่ยวอุบลราชธานีนะครับ เยอะแยะเลยครับมีอาหารเยอะแยะเลยครับ
Wow.
เพื่อนอยากไปเที่ยวที่ไหนบอกเมนต์น้องเลโอได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ